ช่วงที่สองของรายการสภาความคิดครับคุณฟังอยู่กับคุณชาญวิทย์ อารามฤทธิ์และผมเอกรัตน์ จิตมั่นเพียรครับ
ในช่วงเวลานี้ของสภาความคิดทุกวันพุธ เราจะได้สนทนากับพี่บุรัตน์อภิชาติไตรสรสื่อมวลชนอิสระ สื่อมวลชนอาวุโส
ครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีคร
บพี่บุรัตน์ครั
บั
บ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงครับช่วงนี้เลือกตั้งกันเยอะเหรอฮะ
โอ้พรุ่งนี้อังกฤษก็เลือกตั้ง
อ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ซึ่งก็มีแนวโน้มว่าพรรครัฐบาลก็คงจะแพ้
อืม
นะคะ
ฮ่า
คือคนไม่พอใจในเรื่องปัญหาเศรษฐกิจที่แก้ไม่ได้ แม้ว่าตัวของ นายกรัฐมนตรีจะบอกว่าพอใจที่สามารถคุมอัตราเงินเฟ้อได้นะคะ
ฮ่า ฮ่า
แต่คนทั่วไปยังมองว่าไม่พอใจ แล้วก็ปัญหาเรื่องผู้อพยพต่างชาติก็ยังแก้ไม่ตกอะไรพวกนี้ออกมา
ถ้าเกิดพรรคแรงงานชนะขึ้นมาก็จะกลายเป็นฝ่ายซ้ายซึ่งต่างจากประเทศอื่นเลยสิครับพี่บุรัตน์ครับ
ค่ะ
อืม
ก็ไม่เรียกว่าซ้ายก็คือเอียงเอียงซ้ายหน่อยหนึ่ง
คือตอนนี้ซ้ายขวามันมั่วๆไปหมดแล้วล่ะฮะ
นะคะ มั่วหมดมั่วหมดคือก่อนเขาจะมีเรียกว่าพรรคกลาง
<laughs>
มันมันมีโอกาสจะเปลี่ยนอย่างนี้จริงเหรอพี่
คือหมายถึงว่า เอ่อวางตัวเป็นกลางแต่เอียงข้างไหนอยู่
อืมอืม
อ่า
นะคะ
ถามถามอย่างนี้พี่บุญรัตน์มันมีโอกาสจะเปลี่ยนแบบนั้นเลยอนุรักษ์นิยมเขายาวนานเลยนะสิบสี่สิบห้าปีที่ผูกขาดกันมาเนี่ยมันจะเปลี่ยนกลับไปเป็นแรงงานได้จริงเหรอพี่
ค่ะ เขาก็ใช้วิธีการแบบว่าเปลี่ยนหัวหน้าพรรคแล้วก็ครองอำนาจมาคือไม่ยุบสภาเลย
อ่
อ๋
นะคะ
า
แล้วอย่างน้อยสี่ห้าคนเนี่ยที่ทำมาเนี่ย
อ ฮ่าฮ่า
อืมอืม
ปรากฏยิ่งทำคะแนนยิ่งตกต่ำและยิ่ง
อืม
อืม
เห็นผลมากที่สุดคือเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ
ที่เขาบอกว่าอังกฤษเดี๋ยวนี้เนี่ยคนที่มีโอกาสได้กินข้าวสามมื้อเนี่ยมีน้อยมาก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
กินข้าวได้วันละมื้อเนี่ยก็ถือว่าเก่งแล้ว
อ๋อ โอ
ครับ
เขาบอกเศรษฐกิจทรุดมากร้านค้าเนี่ยปิดเป็นแถวเลย
้
อืมอืม
นะคะ
อืม
อืม
แล้ววันอาทิตย์นี้ก็จะเป็นการเลือกตั้งรอบสองของฝรั่งเศสซึ่ง
ครับ
อ่า
บ้านเมืองก็ลุกเป็นไฟเหมือนกัน
ฮ่าฮ่า
ครับ
ซ้ายขวาก็เดินขบวนกันใหญ่
ฮ่า ฮ่า
อืม
แล้วตอนนี้ก็เห็นโฉมแล้วล่ะว่า นายกรัฐมนตรีว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่
ฮ่า
อายุยี่สิบแปดเองค่ะคือถ้าขวาชนะนะคะถ้า
ครับ
อืม
พรรคขวาชนะ คนใหม่เนี่ยว่าที่นายกคนใหม่เนี่ยอายุยี่สิบแปด
อ๋อ
คือเราก็จะเห็นเลยว่าฝรั่งเศสเนี่ยก็เปลี่ยนเลยซึ่งหลายประเทศในในยุโรปเนี่ยกำลังจับตามองบอกว่าเปลี่ยนมากเกินไปไหม
อืมอืม
มันจะกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือเปล่าอะไรพวก
ครับ
พี่พี่บุรัตน์ช่วยอธิบายหน่อยว่าอย่างฝรั่งเศสเนี่ยระหว่างนายกกับประธานาธิบดีเนี่ยก็ไม่ได้เลือกพร้อมกันนี่มันคืออะไรยังไงครับพี่ครับ
นี้ออกมา คือระบบระบบเอ่อระบบ ระบบการบริหารของฝรั่งเศส
ฮะ
เขาอย่าแยกการเลือกตั้งประธานาธิบดีก็แยกไปต่างหาก
ครับ
อืม
แล้วก็การเลือกตั้งทั่วไปก็แยกไปต่างหาก
ครับ
ฮะ
ประธานาธิบดีคือผู้บริหารสูงสุดมีอำนาจยุบสภาได้
ครับ
นายกรัฐมนตรีก็คือบริหารประเทศเป็นเหมือนแบบเหมือนเหมือนเนี่ยบริหารรายวันอะไรพวกนี้
อืม
ฮะ
อืมอืม
แต่ประธานาธิบดีมีหน้าที่กำหนดควบคุมทั้งหมดนะคะนายกรัฐมนตรีก็คือดูดูแลบริหารภายในประเทศเป็นสำคัญออกมา
ฮะ
อืม
ก็แยกอำนาจกันนะคะ
อืม
ครับ
แล้วถ้าเกิด
ทีนี้
เป็นอย่างที่ว่านี่มันจะมีผลไหมครับกับประธานาธิบดีคนเดิมและนายกคนใหม่เนี่ยครับ
ค่ะเชิญค่ะ
อืม
ก็มีผลค่ะเพราะว่าขาขวากับขาซ้ายไม่เดินไปด้วยกันน่ะ
เดี๋ยวขาขวิด
อืม
สะดุดแน่
กันนะ
เขา
ฮะ
นะคะ
กระโดด
งั้นการเดินขบวนถึงมีเยอะแต่
ฮ่าฮ่า
อืมอืมอืม
ปัญหาที่จะทำให้ให้เห็นว่า
ฮ่า
บ้านเมืองจะไม่ก้าวไปเลยเนี่ยก็คือหนึ่งเรื่องเรื่องปากท้องเหมือนเดิมแหละแต่คือปัญหาผู้อพยพ
ฮ่า
อื
ฮ่า
คือคนฝรั่งเศสเขาเรื่องไม่ได้เรื่องเรื่องพบปากท้องอย่างเดียว
ม
ฮ่า
ครับ
เขาอัดอั้นตันใจเรื่องว่าทำไมยังไม่จัดการกับผู้อพยพต่างชาติจากอาหรับอะไรที่มาอยู่กันมากต้องการให้เขี่ยทิ้งโละทิ้งไปที่ประเทศที่สามทันที
อ๋อ ครับ ฮ่า
อืม
ซึ่งก็คือรวันดาในในแอฟริกาต้องการจะให้อพยพพวกนี้ไปทันที
ครับ
ครับ
นโยบายนี้คือนโยบายหลักของพรรคขวา
ฮ่า
อืม
นะคะ National Rally ของตระกูลเลอเพนซึ่งตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนตัวทายาทการเมืองที่ไม่ได้นามสกุลเลอเพนหรือเลอแปงแล้วนะคะ
ฮ่าฮ่า
อืมอืม
ก็เป็นจอร์แดนบาเดล่าที่ว่าเป็นว่าที่นายกคนใหม่คนนี้นะคะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นคือเขาฝรั่งเศสเนี่ยเรื่องสำคัญของเขาคือปัญหาผู้อพยพไปที่ไหนก็เห็นแต่คนสารพัดผิวสีอยู่ตามถนนต่างๆที่พักก็ไม่มี
อืม ครับ
ค่ายพักก็โดนเผาแล้วเผาอีกคือเขาต่อต้านแรงมากเลย
ฮ่าฮ่า
อืมอืม
นะคะ
ฮ่า
ค่ะ
ครับ ถ้าถ้าดูอย่างนี้ฝรั่งเศสฝ่ายขวากำลังจะมา ขณะที่อังกฤษฝ่ายซ้ายกลับมีชัย
เออ
อันนี้มันบอกอะไรหรือเปล่าพี่คือคือดื่มดื่มเราคิดว่ายุโรปเนี่ยเทรนเออ
สถานการณ์มันต่างกันเนาะ
สถานการณ์ต่างกันเพราะว่าตอนนี้ยุโรปเนี่ยตัวใครตัวมัน
อ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ตัวใครตัวมันเยอรมันเอง ซ้ายก็ไอ้ซ้ายก็กำลังปราชัยเอาเรียกว่าพรรคกลางเอียงซ้ายนะ
ใช่ใช่ อ่า
ฮ่า
คะ
อ่า
ฮ่า
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นเลยว่าแนวทางขวาอิตาลีเนี่ยขวาขวาขวาจัดมาเลย
ใช่ใช่
นะคะ
ฮ่า
อ่า
คือให้เห็นแนวโน้มว่าประชาชนเขาเขาคิดถึงความเป็นตัวเขาเองมากกว่า
อืม
ไม่ไม่ออกไปช่วยเหลือประเทศอื่นแล้วตอนนี้คุณจะไม่เห็นเลยว่านาโต้จะต้องทำนู่นทำนี่เหมือนที่อเมริกาก่อนนั้นชอบอ้าง
อืม ฮ่า
ครับ
อะไรพวกนี้ออกมาเขาเขาในฐานะประชาชนในประเทศ เจอหนักที่สุดคือปัญหาเศรษฐกิจโดย
ครับ
อืม
เฉพาะอย่างยิ่งการที่นักการเมืองบอกว่ารุมกันไปใช้เรื่องยูเครนมาเป็นตัวชูโรงที่จะเรียกร้องความสามัคคีในประเทศแต่ประชาชนไม่เอา
ฮ่า
ไม่เอาด้วย
อืม ครับ
อืม
นะคะเพราะว่า
ฮ่า
งบคุณเรื่องอาวุธเนี่ยคุณทุ่มไปให้ยูเครนเยอะแยะออกมาเนี่ย
ฮ่า
แต่ว่าเศรษฐกิจในประเทศไง
อืม
เศรษฐกิจในประเทศที่ประชาชนเจอปัญหาน้ำมันเอ่อไปเรื่องนี้ยังเดี๋ยวจะย่างเข้าหน้าหนาวแล้วเป็นยัง
อืมอืม
ครับ
ไงอีกที่เผชิญมาสามปีแล้วอะไรพวกนี้ออกมา
ฮ่า ฮ่าฮ่า
ครับ
กินด้วยดูกินอย่างที่บอกว่าอังกฤษไง
อืม
เขาบอกว่าคนคนที่รวยที่สุดได้กินสามมื้อเนี่ยเดี๋ยวนี้หายาก
อืม
ได้กินวันละมื้อเนี่ยก็ยังถือว่าดีที่สุดแล้วอะไรพวกนี้ออกมาที่
ครับ
ครับครับ
เป็น
อืม
ที่อ่านจากข่าวออกมาเนี่ยยังบอกโอ้สะอึกถึงขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
ครับคือเอาเข้าจริงตอนนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงซ้ายจัดขวาจัดแล้วแต่พูดถึงซ้ายก็ได้ขวาก็ได้แต่ขอให้กลับมาที่ตัวเองอ่ะ
นะคะ
แล้วอย่างอเมริกา
ใช่ใช่คุณพูดคำนี้มาเลยคือจะไปพูดว่าขวามาซ้ายมา
ฮะ
อืมอืม
เนี่ยประชาชนก็ไม่ได้ต้องไป ต้องการคนที่ไม่ใช่รัฐบาล
อ่าอ่าใช่ใช่
แล้วเข้ามาเปลี่ยนคิดชีวิตของเขาคือ
อืม
ไม่ฝากความหวังไว้กับรัฐบาลแล้ว
ครับ
อืม
อะนะคะ
ครับ
ค่ะ
ความคิดความรู้สึกนี้มีในอเมริกาตอนนี้ไหมครับพี่บุรัตน์
อืมอืม
อเมริกาตอนนี้น่ากลัวมากเลย
เป็นยังไงครับ
อ่า
น่ากลัวมากๆเพราะว่าคุณพาดหัวนะคะนี่พาดหัวสื่อยักษ์ใหญ่ฉบับหนึ่งบอกว่าศาลสูงสุดสหรัฐ
ฮะ
อ่า
มีมติ ให้ประธานาธิบดีมีสถานะ
เป็นเผด็จการ
เหมือนกษัตริย์ที่อยู่เหนือกฎหมาย
โอ้
นี่คือพาดหัวเลยนะคะ
ฮ่าฮ่า
ครับ
แล้วก็หมายอำนาจนี้หมายถึงประธานาธิบดีนี้คุมมาถึงอดีตประธานาธิบดีด้วยที่ได้รับสิทธิคุ้มครองไม่ต้องถูกฟ้องไม่ว่าคุณจะทำผิดยังไงคุณจะไป ส่งทหารไป
ฮ่า
สังหารนักการเมืองฝ่ายตรงข้าม
ฮ่า
อ่า
คุณจะรับทรัพย์ตบทรัพย์คนที่มาขอให้ช่วยเหลือว่า
อืม
อ่า
ช่วยปลดปล่อยปล่อยจากศาลไม่ถูกออกมา
ครับ
ฮ่า
คุณจะไปตบหน้าใครคุณจะอะไรอะไรพวกนี้
อืม
ได้รับสิทธิ์คุ้มครองหมดเลย
ไม่เป็นความผิด
อ
เอือ
มเขาให้มีอำนาจสูงสุด
ซึ่งเป็นเรื่อง ใช้พาดหัวอย่างนี้น่ากลัวเลยนะคะว่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
มีคือปรับสถานะ เป็นประธานาธิบดีมีสถานะเท่ากับกษัตริย์ที่อยู่เหนือกฎหมายแต่ถ้า
อืม
อืม
อีกใดหนึ่งคือเป็นเผด็จการเต็มตัวเลย
ใช่
ครับ
ทำอะไรก็ได้ไม่
ใช่ใช่
ฮ่า
อ่า
ผิดไม่ถูกฟ้อง
ฮ่า
ครับ
แล้วถ้าอย่างนั้นขบวนการตรวจสอบประธานาธิบดีของรัฐสภาที่เราเรียกกันว่า impeachment จะมีความหมายไหม
ใช่ใช่
นั่นเท่ากับ
อืม
ใช่
กระเทือนไปถึงไปถึงระบบการปกครองของอเมริกาที่สามอำนาจสามอำนาจเนี่ยจะคานอำนาจกันเอง
ครับ
อืมอืม
อำนาจบริหารตุลาการ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ครับ
ใช่ไหมคะ
ฮ่าฮ่า
อืม
แล้วก็รัฐสภา
อืม
ใช่ไหมคะงั้น impeachment จะมีความหมายอะไรนี่คือข้อหนึ่ง
ครับ
ใช่
ข้อที่สองคือเห็นชัดมากเลยเป็นมติของของศาลสูงสุดเนี่ย
ฮ่า
อืม
หกต่อสาม
อืม
อืม
หกต่อสามเนี่ยหกคือพวกเป็นพวกเอ่อที่มีแนวคิดอนุรักษ์นิยม
ฮ่า ฮ่าฮ่า
ครับ
แล้วสามคนเนี่ยแต่งตั้งโดยทรัมป์
อื
ฮ่า
เพราะฉะนั้นความหมายนี้มีผลทันทีว่าคดีของทรัมป์ที่กำลังดำเนินอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ม อ่า
คดีที่บอกว่าอยู่เบื้องหลังการปลุกปลุกปั่นให้คนกลุ่มหนึ่งไปล้อมรัฐสภาแล้วก่อเหตุรุนแรงต่างๆ
อืม
ฮ่า
รอดหมดเลย
เมื่อตอนต้นปี
อืม
เอ่อสองห้าหกสี่ใช่ไหมคะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ครับ
ตอนนั้นเนี่ย ก็เท่ากับไม่มีความผิด
ไม่ผิดรอดเลย
ฮ่า ฮ่า
ศาลก็ไม่ต้องตอนนี้ก็ไม่ต้องมีการพิจารณาคดีนี้อีกแล้วเพราะว่า
ฮ่า
อืม
คุ้มครองไปถึงอดีตประธานาธิบดีด้วย
อืม
ครับ นี่เท่ากับกระบวนการยุติธรรมแกว่งนะ
คดีที่ ที่ทรัมป์ทำมาทุกอย่างตอนนี้บอกว่า
อืม
คดีต้องยุติการพิจารณาก่อน
ฮ่า
จนกว่าจะ
อืม
ฮ่าฮ่า
มีการเลือกตั้ง
ครับ
แล้วถ้าทรัมป์ชนะก็คือล้างคดีทั้งหมด
อ๋อ ก็จบเลยฮ่าฮ่า
เออ นี่เท่ากับฝ่าย
คุณนี่ยิ่งเข้าคุณฟื้นเผด็จการยิ่งกว่าเผด็จการขึ้นมาอีกอ่ะ
ใช่ใช่
ฮ่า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 
เนี่ยที่ที่ที่พี่มนรัตน์บอกว่ามันน่ากลัวก็คือฝ่ายบริหารที่ตอนนี้กำลังชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนี่น่ากลัวอยู่แล้วนะคือตัวผู้บริหารที่ไม่มีตัวเลือกฝ่ายนิติบัญญัติก็มีปัญหาขณะนี้ ฝ่ายศาลฝ่ายกระบวนการยุติธรรมนี่หนักเข้าไปอีกนะนี่แปลว่าโครงสร้างอำนาจหลักของอเมริกาเนี่ยเสียไปหมดแล้วนะเสียดุลหมดเลยนะ
อืม
ใช่ค่ะคลอนแคลนหมดเลยตอนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งมตินี้มีผลทันที
เออ ครับ
ห้า
ถ้ามีผลทันทีปั๊บเอาคดีของทรัมป์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คือเท่ากับไฟเขียวให้ทรัมป์เนี่ย
ห้า
อืม
บริสุทธิ์ล้างล้างตัวเองไปอาบอาบไฟให้ตัวเองบริสุทธิ์เป็น virgin ขึ้นมา
อืม ครับ
เออ
ห้า
นะคะ
ครับก็มันมีมันมีผู้สื่อข่าว
นี่ไงกระบวนการล้างของมันนี่คือเอาอำนาจตุลาการมาอยู่เหนือสูงสุดละแล้วไฟ
ครับพอ
ห้าห้าห้า
เขียวออกมา
พอออกมาอย่างนี้พี่บุญรัตน์
แล้วอย่างที่บอกไงจะกระเทือนไหมอำนาจของนิติบัญญัติ
ครับ
เออ
ในเรื่อง
ห้า
การตรวจสอบประธานาธิบดีเพราะทำไม่ได้ไงประธานาธิบดีไม่มีผิดไม่ผิดไง
อ่า ครับแต่แต่กระแสนี้มันมันมีการต้านเหมือนกันนะพี่ถ้าดูจากความเคลื่อนไหวอย่างอย่างเนี้ยอย่างผู้สื่อข่าว บี บี ซี ที่เรียกร้องบอกว่าถ้างั้นก็ทฤษฎีสมคบคิดเลยมีฆาตกรรมแล้วกันไปไปไปลอบสังหารทรัมป์เลยดีกว่า
ใช่ คือการต่อต้านมีเพราะว่ามตินี้เนี่ยพอพี่อ่านข่าวครั้งแรกเนี่ย พี่คิดว่าพี่แปลผิด
อ่า
ก็อ่านละเอียดแล้วก็ไปดูข่าวจากที่อื่นอีกเพราะพาดหัวบอกว่าประธานาธิบดีเป็นกษัตริย์เป็นเหมือนกษัตริย์ที่อยู่เหนือกฎหมาย
เออเออ
ห้า
ครับ
ต้องอ่านพาดหัวและอ่านรายละเอียดแล้วก็ดูการที่มีการประท้วงขึ้นมา
ห้า
อืม
อ๋อใช่อย่างนี้จริงๆนะคะ
ครับ
บ้านเมืองเนี่ยลุกเป็นไฟแน่
อืมอืมอืม
นะคะ ลุกเป็นไฟแต่ว่าคนอเมริกันคงยังไม่ได้แบบลุกฮือทั้งประเทศเหมือนเหมือนอีกในหลายพื้นที่แต่ว่านี่คือการการใช้เรียกว่าความคิดย้อนแย้งอ่ะคุณไป
ห้า
อืม
ส่งเสริมประชาธิปไตยทั่วโลก
ครับ
สิทธิมนุษยชนแต่ในประเทศของคุณเองประธานาธิบดีนี่ไม่นู่นละมาซึ่งมีขึ้นขณะที่ตัวของเดโมแครตเองเนี่ยก็ตอนนี้แตกแตกเป็นเสี่ยงจากผลหลังจากที่มีการโต้วาทีทาง
ครับ <chuckles>
แตก
เออ
โทรทัศน์
แตกยังไงบ้างครับพี่ครับ
หรือว่าดีเบต คือปู่เนี่ยไม่ไหวแล้วนะคะ
ห้า ห้า
คนแม่คนที่เป็นผู้บริจาครายใหญ่เขาบอกพอหลังฟังฟังอย่างนี้ปั๊บเขาบอกว่า
ครับ
กดดันให้ปู่ออกทันทีเพราะว่าเขายังไม่ได้มีการประชุมใหญ่ของพรรค
อืม
ห้า
ซึ่งจะมีขึ้นประมาณเดือนกันยา
อืม อืม
ที่
ห้า
ฮึ
จะบอกว่า รับรองว่าใครจะเป็นตัวแทนของพรรคในการชิงทำเนียบขาวเขายังไม่ได้ประชุม
ห้าห้า
งั้นตอนนี้เนี่ยให้ถอนตัวแล้วหาคนอื่นมาแทนซะ
อืม
แต่ว่าคนของปู่เขาก็ไปรุมรุมหาเมียของปู่ที่ชื่อจิวอะค่ะ
อืม
ห้า
ขอให้เมียเนี่ยช่วยกล่อม ปู่หน่อยเถอะว่าให้ถอนตัว
อืม
ห้า
ลงสมัคร
อืม
แต่ปรากฏว่ากล่อมไม่ได้หรือว่าจิวเองก็ยังคิดว่าปู่ไบเดนยังเอาอยู่ยังไหวนะคะ
อืม ปู่เขายืนยัน
ฉะนั้น ยังยืนยันอยู่ว่าปู่จะ
<chuckles>
จะเดินหน้าจะสมัครต่อไปออกมาแม้ว่า
ห้า
กลุ่มที่เป็นนายผู้บริจาคใหญ่เขาบอกเขาไม่เอาแล้วเพราะว่าเห็นลาปลาชัยแต่ต้น
ครับ
แต่ว่าคนที่รายล้อมเขาบอกเดี๋ยวถึงช่วงนั้นเนี่ยสมองของปู่เดี๋ยวคงจะได้รับการฟื้นฟูให้ดีขึ้นเอง
ห้า
<chuckles> ปู่เขาบอกว่าเขาเจ็ตแลก <chuckles> เขาเดินทางเยอะไป <chuckles>
ก่อนก่อนที่จะมีการดีเบตเนี่ยนะคะ
ฮะ
ปู่ลาพักร้อนประมาณสิบวันนะไปอยู่ที่แคมป์เดวิดอ่ะ
อ่
อ๋
แล้ว
า
อ
ผู้คนก็ตั้งข้อสงสัยไงว่ามีการฉีดสารที่เหมือนกับกระตุ้น
อ่าอ่า
ฮ่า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 
สมองหรือเปล่าที่เป็นป่วยมาแต่ก่อนอะไรพวกนี้ออกมาเนี่ย
ครับ
ฮ่า
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
แต่อย่างนี้เราเห็นภาพอเมริกาวุ่นวายแน่ตอนนี้
ครับ
ฮ่า
นะคะนี่คือเผด็จการทั้งคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าคุณเป็นตำรวจโลกแล้วชี้นิ้วประเทศนู้นประเทศนี้ออกมา
แล้ว
อืม
ทุกทีไม่ได้เลยคำสั่งของศาลอย่างนี้ออกมามติของศาลที่ออกมาอย่างนี้ออกมา
ก็
อืมอืม
นะคะ
แม้ว่าเดโมแครตจะเปลี่ยนตัวยังไงทรัมป์ก็ลอยลำไหมครับ
ลอยลำคือก่อนนั้นลอยลำอย่างมีอย่างมีตำหนิ
อืม
ฮะ
แต่ถ้าเป็นมติศาลฎีกาอย่างนี้เออศาลสูงสุดอย่างนี้เนี่ย
ครับ
อืม
เขาลบรอยตำหนิออกไปให้หมดเลย
อื
ฮ่าฮ่าฮ่า
ม ก็
แล้วมีอำนาจล้นฟ้าด้วย
ก็เขาพิสูจน์ตัวเองแล้วเขาลุยไฟแล้วไง
ตั้งแต่ทรัมป์เข้าไปเนี่ยที่ทรัมป์เคยพูดไง
<laughs>
เขาจะเขาจะมีการ เอ่อเรียกว่ายุบเอ่อล้มเลยล้มสถาบันนิติบัญญัติ
ครับ
ไม่เอารัฐสภา
แล้วเสียงการสนับสนุน
จะยึดอำนาจ เออ
ประชาชนอเมริกันต่อทรัมป์ยังยิ่งสูงขึ้นมากไหมครับพี่
เขาก็ยังเอาทรัมป์อยู่นะ
ฮ่า
ก็บอกแล้วว่าทุกคนเนี่ยเขาดูปากท้องของเขาเป็นสำคัญนะ
อืม
ฮ่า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 
ครับ
และทรัมป์เนี่ยยืนการมากปัญหาเรื่องผู้อพยพ
ฮ่า
อืมอืม
ฮ่า
ซึ่งชาวอเมริกันเนี่ยเวลาเกิดเรื่องขึ้นมาปั๊บนี่ไงไอ้ผู้อพยพคือผู้อพยพคือเหยื่อ
อืม
อืม
ตั้งอยู่เฉยๆก็โดนชี้นิ้วว่าคือต้นเหตุทำให้เขาพวกนู้นพวกนี้ไม่มีกินไม่มีอะไรพวกนี้ออกมา
ครับ
ครับ
พาดหัวสื่อมีการฆ่ากันตายเมื่อไหร่ก็จะบอกว่ามาจากผู้อพยพก่อน
อืมอืมเอ๊ะแล้วทำไมทำไมไบเดน
เกี่ยวเลยแต่คุณก็ชี้เป้าไปอย่างนี้ทุกที
ครับ
นะ
พี่มรัตน์แล้วทำไมไบเดนเขาถึงยืนยันถึงยังมั่นใจว่าเขาเขายังทีเด็ดอยู่เขายัง
เขาหลงหรือเปล่าฮะ
เออ
คือเขาไม่ได้หลงว่าคนรอบตัวหาคนอื่น
เออ
อืม
ไม่ได้ไง
ฮ่า
เขาบอกทำไม แม้กระทั่งบารักโอบามายังบอกว่าก็ยังหนุนปู่ต่อไปอ่ะ
ฮ่า
อืม
หาตัวไม่ได้ที่ขาดแคลนคนมีคุณภาพจริงๆเลยอยู่เนี่ย
นั่นสิ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออ
สมัยก่อนเนี่ยจะชูกันอยู่ว่าใครที่อายุน้อยแหมชูเป็นประเด็นขึ้นมาซึ่งมักจะ คือสมัยก่อนนู้นเนี่ยนักการเมืองอเมริกันนะคะ
ครับ
ฮ่า
มักจะบอกว่าเอ่อชีวิตครอบครัวมีความสุข
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาถ่ายรูปก็ต้องมีทั้งครอบครัวใครที่มีรอยหมางอย่างเช่นบอกว่าไปมีเมียน้อยแล้วก็มีภาพถ่ายปรากฏปั๊บเนี่ยมักจะต้องถอนตัวออกไป
อืม อืมอืมอืม
ฮ่า
แต่ปัจจุบันยุคนี้โดยเฉพาะทรัมป์เนี่ยเมียกี่คน แล้วเมียคนปัจจุบันก็ไม่อยู่กับทรัมป์เลยคือแบบเมินหน้ากันไม่เคยมาร่วมหาเสียงไม่เคยปรากฏตัวด้วยกันเขา
<laughs> เออ
ฮ่า
ไม่เอาเรื่องครอบครัวมาเป็นปัญหาใหญ่คือกลายเป็นว่าอยู่แต่ละคนไปแล้ว
เออเออ
เนี่ย พอหาคนที่ สามารถดึงคะแนนได้เยอะๆจะไม่สามารถที่จะปลุกปั้นขึ้นมาได้อะ
อืมอืม แหม่หมดอนาคตเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
เออไม่รู้จะคาดหวังอะไรกันยังไง
บายบายอเมริกา
<laughs> เอาเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าผลจะออกัมายังไงนะต่อเนื่องจากนี้อีกนะครับ
คร บ ขอบคุณนะครับ พี่บุรัตน์ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่บุรัตน์ อภิชาติไตรสรสื่อมวลชนอิสระ สื่อมวลชนอาวุโสครับ
เป็นไงครับพี่เจี๊ยบครับคุณผู้ฟังครับดูสถานการณ์ของแต่ละประเทศรอบโลกเรานี้ไม่แพ้กันเลยนะ
สมัยก่อนเขามีหนังเรื่อง Ugly America ที่คุณคึกฤทธิ์เล่น
เออเออ อ่า เฮ้ยไม่มีอนาคตกันทั้งนั้นเลยนะ
<laughs>
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand